Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ คลิปนี้ใครที่กำลังได้บัตรเชิญจะไปงานแต่งงาน กำลังคิดอยู่ว่าจะแต่งตัวยังไง คลิปนี้ต้องดูจ้า <laughs> แต่งตัวไปงานแต่งให้ดูแพงทำยังไงไอ้ย่า ข้อ 1 สีอย่าจัดมากเกินไป สีที่ดูแพงส่วนมากจะเป็นสีอ่อน งั้นถ้าเกิดว่าเราไปแดง <laughs> เราไปม่วง เราไปเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะดูแพงยากค่ะ ข้อ 2 อย่าขนเครื่องประดับท่วมมากเกินไป ใส่มันทั้งแขนทั้งคอทุกสิ่งอย่างดอกดวงตุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิ่งเยอะยิ่งใหญ่ยิ่งไม่แพงค่ะ ข้อ 3 กับกระเป๋ารองเท้าให้แมทกัน ยิ่งถ้าใครที่อยากจะให้ดูล้ำแพงแพงมากอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้เริ่มตั้งแต่วัสดุเลย รองเท้าหนังเป็นแบบไหน กระเป๋าให้หนังเป็นแบบนั้นไอ้ย่า สีรองเท้าเป็นแบบไหน สีกระเป๋าให้เป็นสีแบบนั้นไอ้ย่า ลูกเล่นหรือแบบนะ ของรองเท้าเป็นแบบไหน กระเป๋าให้เป็นแบบนั้น คุณบอกเลยว่าดูแพงมากค่ะ ข้อ 4 แต่งหน้าอย่าหนาไป บางคนบอกว่า อ้าว งานแต่งใช่ไหมจ้าอะไรอย่างเงี้ย เจ้าสาวลงยังไงฉันก็โบกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รองพื้นมาหนาเตอะนี่คุณบอกเลยไม่ดูแพงนะคะ <laughs> มินิมอลในที่นี้คือ เบาๆนะ ถ้าอยากจะให้ลุคดูแพงต้องเบานะคะพวกเรา สีของลิปสติกก็อย่าแบบว่า 200 เมตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่งระดับหนึ่ง ขนตาปลอมใส่ได้นะ งานกลางคืนใส่ได้ แต่ก็อย่ามาเป็นแพหนา 200 เมตรเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เบาๆ ทุกอย่างให้เบาแล้วเราจะดูแพงค่ะ ข้อสุดท้าย ถ้าเราอยากจะดูแพง อากับกิริยาของเราต้องดูแพง งานแต่งก็มีการกินการคุยอะไรต่ออะไรนะคะ ให้ระวังภาษากายของเราการพูด กลิ่นปาก สิ่งที่เราพูดนะคะ เวลาที่เรากินนะก็ระวังอาจจะมีหลายคนแอบมองเราอยู่นะ เราแต่งตัวมาซะสวยเลย ไอ้ข้อนี้ก็สำคัญค่ะ ง่ายๆ 5 ข้อนี้หวังใจว่าใครกำลังจะไปงานแต่งนะ อยากจะให้ลุคแลดูแพงอุตส่าห์ โมดิฟายซะหลายสิ่งนะคะ ก็ขอให้สำเร็จสมดังใจนะ ให้ลุคดูแพงๆ เดินไปถ่ายรูปไปนู่นนี่นั่น โอ้เลยกรีดร้องนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะถูกใจกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะ กดแชร์คลิปนี้ไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
Kick.